สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมจะมาคุยเรื่องฮอตๆที่ใครๆก็ต่างพูดถึงในโซเชียลมีเดีย นั่นก็คือเหล่าบรรดาศิลปินคนดังที่เข้าร่วมชมการแสดงคอนเสิร์ต Deadline Tour ของ BLACKPINK งานนี้ไม่ได้มีแค่แฟนเพลงทั่วไปนะครับ แต่มีคนดังเกาหลีใต้และไอดอลชื่อดังมากมาย ที่มาร่วมสนุกในบรรยากาศสุดมันกันแบบเต็มๆ เดี๋ยวผมจะพาไปดูว่ามีคนดังคนไหนกันบ้าง แต่บอกก่อนเลยว่ารายชื่อยาวเหยียดแน่นอน ซึ่งต้องบอกก่อนเลยนะครับว่า นี่เป็นปรากฏการณ์ที่ต้องจารึกไว้ในประวัติศาสตร์ วงการเคป๊อปของประเทศเกาหลีใต้เลย เพราะน่าจะเป็นอีกหนึ่งคอนเสิร์ตเคป๊อปที่มีศิลปินคนดังเข้าชมกันอย่างมากมายเลยครับ ก่อนอื่นต้องบอกเลยว่าคอนเสิร์ต Deadline Tour ในเกาหลีใต้นี้ มันเต็มไปด้วยความตื่นเต้นแบบสุดๆ เพราะ BLACKPINK กลับมาพร้อมพลังเต็มร้อยหลังพักไปเกือบ สาม ปี บรรยากาศในสนามกีฬาโกยางนี่ แทบจะลุกเป็นไฟตั้งแต่เริ่มโชว์ถึงท้ายโชว์ ทุกคนต่างกรี๊ดกันสนั่นไปกับทุกช่วงเวลาของการแสดง เดี๋ยวไม่ใช่แค่แฟนเพลงธรรมดานะครับ ผมจะมาเล่าให้ฟังว่าคนดังคนไหนที่มาจอยกับคอนเสิร์ตของสาวๆกันบ้าง จนทำให้คอนเสิร์ตนี้ยิ่งเป็นกระแสเพิ่มมากขึ้นไปอีก แค่คนแรกถึงกับต้องร้องโอ้โหแล้วครับ เวลาพูดถึงคอนเสิร์ตทีไรใจมันเต้นแรงทุกที โดยเฉพาะรอบนี้ ที่มี J HOPE จาก บี ที เอส มาเป็นหนึ่งในแขก วี ไอ พี เรียกได้ว่าไอดอลเบอร์ต้นๆที่แท้ true เลย เพราะไม่ได้แค่โผล่มาเฉยๆ แต่พี่เขายังอินจัดเต้นตามเพลงแบบมันสุดๆไปเลย แฟนๆที่อยู่ในงานถึงกับกรี๊ดกันสนั่น เพราะจังหวะที่กล้องจับภาพ J HOPE ได้ คือแบบ เฮ้ย นั่น J HOPE แล้วคือไม่ใช่แค่ยืนเฉยๆนะครับ พี่เขาโยกหัว โยกตัวเต้นตามเพลงอีกด้วยครับ เห็นแล้วมันอบอุ่นใจมากๆ ชาวเน็ตต่างพูดว่าวงการเคป๊อปนี่น่ารักจริงๆ ศิลปินก็ support กันเอง แบบไม่ห่วงดราม่ากันเลย แฟนคลับที่อยู่ในงานหรือแม้แต่ดูผ่านคลิป ต่างก็แฮปปี้สุดๆ บางคนยังแซวเลยว่าให้ J-Hope เดบิวต์กับ BLACKPINK ไปเลยดีไหม หรือขอ collab ด้วยกันสักเพลงให้วงการ K-POP ระเบิดไปเลย คือมันไม่ใช่แค่ความมันในคอนเสิร์ตนะ แต่มันเป็นโมเมนต์ที่เห็นแล้วรู้สึกว่านี่แหละพลังของดนตรีมันเชื่อมใจคนได้จริงๆ J-Hope มาดู BLACKPINK แล้ว บรรยากาศในคืนนั้นก็เลยยิ่งพิเศษขึ้นไปอีกระดับเลยครับ ใครที่ยังไม่ได้ดูคลิป พูดเลยว่ารีบไปหาดูด่วนๆ จะเข้าใจเลยว่าทำไมแฟนๆ ถึงปลื้มโมเมนต์นี้กันสุดๆ ต่อมาที่ต้องพูดถึงแบบขาดไม่ได้ นั่นคือสองสาวจาก TWICE อย่างนายอนกับจีโย บอกเลยว่าน่ารักเกินต้าน ถึงจะพยายามหลบสายตาทั้งสื่อทั้งแฟนๆแล้วนะ แต่ไม่รอดจ้า กล้องจับได้เป๊ะ ทั้งสองสาวมาแบบลุคชิลๆน่ารักสดใสเหมือนคนธรรมดาทั่วไป ที่ตั้งใจมาดูโชว์ของเพื่อน แต่สิ่งที่ทำให้แฟนๆหวีดหนักมาก ก็คือพอเห็นพวกเธอถือพัดลมพกพาอยู่ในมือ โอ้ยมันน่าเอ็นดูเกินไปแล้ว แบบว่าสาวๆทำตัวได้เหมือนแฟนคลับปกติมาก ร้อนก็ต้องมีพัดลมเหมือนเราๆเลย คือเห็นแล้วมันแบบใจละลายอ่ะ ชาวเน็ตต่างพูดว่า TWICE สไตล์นี้ก็คือกรุบกริบ น่ารักแบบเพื่อนบ้านข้างห้องที่อยากเจอทุกวัน นอกจากนี้ก็มีสาวๆจาก Red Velvet อย่างไอรีนและซิลกิ ที่นั่งชมใกล้ๆกับนายอนกับจิโย และแถมยังช่วยกันแจกแผ่นทำความเย็นให้กับคนข้างๆ ระหว่างคอนเสิร์ต และสำหรับคนที่รักวงน้องใหม่อย่างเลอเซราฟิม ก็ถูกพบว่ามาชมคอนเสิร์ตเช่นเดียวกัน และดูเหมือนจะสนุกสนานกับโชว์จนเสียงแหบกันเลยทีเดียวนะครับ
และงานนี้คือรวมดาวไอดอลของจริง เพราะฝั่ง SEVENTEEN ก็ไม่น้อยหน้าเลยจ้า มาทั้งมินกยู จองฮัน และดีเอทที่โผล่มานั่งชมโชว์ด้วยกันแบบหล่อแพ็กสาม คือแค่เห็นชื่อก็รู้แล้วว่าโซนนั้นจะร้อนแรงขนาดไหน โดยเฉพาะพ่อหนุ่มมินกยูที่ได้ชื่อว่าเป็นเพื่อนสนิทกับลิซ่า งานนี้เมื่อแฟนๆ เห็นก็ต่างปลื้มปริ่มในโมเมนต์ความน่ารักของทั้งคู่ และที่น่ารักมากๆ คือ เขาดันนั่งโซนเดียวกันกับมินนี่และน้องๆ Babymonster จาก วาย จี ด้วย โอ้โห นี่มันไม่ใช่แค่โซน วี ไอ พี แล้วนะ มันคือโซนรวม visual ระดับวงการ แบบที่แฟนๆ แซวกันว่า กล้องจับมุมไหนก็เหมือน fansign ย่อมๆ <laughs> และจะให้พูดถึงแขกสุดเซอร์ไพรส์ในคอนเสิร์ตครั้งนี้ ต้องยกให้ซูโฮ แห่ง EXO และโบนาจาก ดับเบิลยู เจ เอส เอ็น เลยจ้า ซูโฮนี่คือพี่หล่อประจำวงการที่มาแบบเรียบๆ แต่พอเพลงขึ้นเท่านั้นแหละครับ ลีลาการขยับตัวตามจังหวะเพลงแบบอินเวอร์ มีจังหวะโยกหัวเบาๆ คือดูแล้วรู้เลยว่าพี่เขาอินจริง ไม่ได้มาดูเพื่อสร้างกระแสแน่นอน ส่วนโบน่าบอกเลยว่าสายแฟร์ไม่ผิดหวัง ลุคน่ารักสดใส แต่เต้นตามแบบไม่มีห่วงลุคกันเลยทีเดียว และงานนี้ไม่ใช่แค่ BLINK เท่านั้นนะครับ ที่กรี๊ด BLACKPINK เพราะคนดังมากมายเขาก็อินกันสุดๆ เช่นกัน อย่างฮงซ็อกจากวง PENTAGON กับไฮเยริ สาวสดใส ขวัญใจหลายคนก็มาร่วมเชียร์ BLACKPINK แบบจัดเต็มเลยครับ ฮงซ็อกนี่ขึ้นชื่ออยู่แล้วว่าเป็นเพื่อนที่ support ลิซ่ามาตลอด พอมีโอกาสได้มาดูคอนเสิร์ตเพื่อนก็ไม่พลาด แถมยังแชร์โมเมนต์ผ่านโซเชียลให้เห็นชัดๆว่าอินมาก แววตาตอนดูโชว์คือแพรวๆแบบภูมิใจกับเพื่อน ไม่แปลกใจเลยที่แฟนๆ ชื่นชมโมเมนต์นี้ที่น่ารักนี้ ส่วนฮเยริ เธอมาแบบสวยๆ สไตล์ฮเยริเลย และแถมยังมีโมเมนต์น่ารักน่ารักตอนที่นั่งดูโชว์ หรือแม้แต่ตอนเจอกับสมาชิก BLACKPINK ก็มีการทักทายกันแบบเป็นกันเองสุดๆ อีกด้วยครับ และอีกหนึ่งโมเมนต์ที่ต้องพูดถึงคือโมเมนต์นี้ที่น่ารักเกินต้านจริงๆ เพราะมินนี่จาก T-Idol สาวไทยของเราก็มาเชียร์ BLACKPINK ด้วยนะครับ มินนี่เพื่อนซี้สุดๆของลิซ่าไม่พลาดมา support เธอ แถมยังนั่งอยู่ใกล้ๆกับน้องๆ Babymonster อีกต่างหาก เรียกได้ว่าเป็นโซนไอดอลฉบับ วี ไอ พี กันเลยทีเดียว และแค่ไอดอลยังไม่พอจริงๆสำหรับคอนเซปต์ BLACKPINK รอบนี้ คือครั้งนี้ได้รวมคนดังไว้แน่นแบบมหาศาล ไม่ใช่แค่ศิลปินนะ แต่นักแสดงเกาหลีระดับท็อปหลายคนก็มาดูด้วยแบบไม่มีใครยอมใครเลยอะ คนแรกสาวๆต้องกรี๊ดหนักมากๆ เพราะว่า LEE MIN HO ซุปตาเบอร์ต้นของเกาหลีใต้ เขาก็มาโผล่ในคอนเสิร์ต BLACKPINK ด้วยครับ คือแบบแฟนๆ ไม่คิดไม่ฝันว่าจะได้เห็นคุณลียืนอยู่ท่ามกลางทะเล BLINK แบบนั้น ถึงแม้ว่าเขาจะไม่มีโมเมนต์จะเอ๋กับสาวๆ ให้แฟนคลับได้ฟินเล่นๆ แต่แค่การที่เขามาให้กำลังใจและ support เพื่อนร่วมวงการแบบนี้ ก็ทำเอาแฟนๆ ใจเต้นแรงไม่ไหวแล้ว และที่ทุกคนพูดถึงกันหนักมาก คือ LEE MIN HO มาดูโชว์แบบตั้งใจจริงๆ ไม่ใช่มาเล่นๆ บรรยากาศตอนแฟนๆ เจอเขาคือแบบ เฮ้ย นั่น LEE MIN HO ป่ะ แล้วก็รีบแชร์ภาพเก็บไว้ทันที ซึ่งหลังจากนั้นก็กลายเป็นไวรัลในโซเชียลเลยครับ คนแห่ชื่นชมว่าเขาน่ารักมาก ที่ยังคงให้เกียรติและสนับสนุนเพื่อนศิลปินในวงการ แม้ตัวเองจะเป็นระดับ A-list ซูเปอร์สตาร์ในเกาหลีใต้ก็ตาม และเช่นเดียวกันกับดาราสาวสุดฮอตจาก Squid Game อย่างจองโฮยอง ก็ได้โพสต์ภาพบรรยากาศใน Instagram ทำให้แฟนๆ ตื่นเต้นกันสุดๆ และโมเมนต์อบอุ่นหัวใจมาอีกแล้วครับ เพราะนอกจากพระเอกหนุ่มสุดอบอุ่นอย่างจองแฮอิน ก็มาให้กำลังใจจีซูในคอนเสิร์ตด้วยนะครับ และยังขนทีมนักแสดงจาก Snowdrop มาร่วม support อีกมากมาย อย่างฮอนัมจุนดับยุนเซอาก็มา และคือทั้ง สาม คนแฮอินนัมจุนเซอาไม่ได้มาแบบเงียบๆ แต่มีโมเมนต์ที่ยืนปรบมือยิ้มกว้าง โบกแท่งไฟไปกับเพลงของ BLACKPINK ด้วย โดยเฉพาะตอนจีซูขึ้นเวทีเดี่ยว คือมองหน้าเขาแล้วแบบ นี่มันสายตาของคนที่ภูมิใจในเพื่อนร่วมงานสุดหัวใจชัดๆ อีกหนึ่งหนุ่มงานดี ลีซูฮัก นักแสดงสายหล่อร้าย ลุคแฟชั่นนิสต้าก็มา โอ้โห โซนนี้คือหล่อจนแฟนๆ รอบข้างใจสั่น บรรยากาศแบบในแบบมาเดินดูคอนเสิร์ต มีความนิ่ง เท่ แต่มองเวทีไม่กระพริบตาเลย ยังไม่หมด เซลอินอา เซอร์อินกุก และอีดองฮีก็มาอีกครับ พูดเลยว่า สาม คนนี้คือสายอารมณ์ดี บางคนมาเป็นแก๊งเลย แถมยังมีคนเห็นพวกเขาโบกแท่งไฟเชียร์ตาม จนแฟนๆ ข้างๆ ต้องแอบหันไปยิ้ม คือไฟแบบดาราก็เป็นแฟนคลับเหมือนเรานะเว้ยเฮ้ย
แล้วถ้าพูดถึงบรรยากาศในคอนเสิร์ต BLACKPINK แล้วจะไม่พูดถึง Babymonster ก็ไม่ได้เลยจริง ๆ ครับ เพราะน้องๆ มาแบบแฟนคลับตัวจริงเสียงจริง ร่วมชมคอนเสิร์ตสาวๆ BLACKPINK กันแบบตั้งใจสุดๆ ครับ นอกจาก Babymonster จะมาทั้งแก๊งแล้วนะ อีกหนึ่งวงรุ่นน้องสายพลังอย่าง Treasure ก็มากันครบวงแบบ สิบ คนไม่มีขาดเลยครับ และถ้าจะบอกว่าคอนเสิร์ต BLACKPINK รอบนี้เป็นงานรวมจักรวาลคนบันเทิง ก็ไม่เกินจริงเลยนะ เพราะนอกจากไอดอลนักแสดงระดับแถวหน้าแล้ว ยังมีบุคคลดังจากหลากหลายสายในวงการบันเทิง ที่แห่มาให้กำลังใจ BLACKPINK แบบจัดเต็มอีกด้วยครับ อดีต ซี อี โอ วาย จี ก็โผล่มาครับ ถึงแม้ว่าตอนนี้จะไม่ได้เป็น ซี อี โอ แล้ว แต่ความผูกพันกับ BLACKPINK ยังแน่นแฟ้น เห็นว่าแกเดินเข้ามาแบบเงียบๆ แต่ก็มีแฟนๆจำได้ คนเลยตื่นเต้นกันใหญ่เลย พักยองซูตัวพ่อสายวาไรตี้ก็ไม่พลาดเหมือนกัน ใครจะคิดว่าพี่เขาจะอินกับ BLACKPINK ขนาดนี้ มานั่งชมจริงจัง มีจังหวะโยกเบาๆด้วยนะ แอชลี่จากวง Ladies Code ก็น่ารักมาก มาแบบ fangirl ตัวจริง มีคนเห็นนั่งร้องเพลงตามได้เกือบทุกเพลง สนุกสนาน enjoy สุด สายฮิปฮอปก็มา เกรศิลปินสุด cool จาก เอ โอ เอ็ม จี ก็มาเช่นกัน มาดนิ่ง ๆ แต่มีไวฟ์คนฟังจริงจังแบบเท่ๆ inner แฟนเพลงเต็มร้อย ไม่พูดเยอะ แต่รู้เลยว่าชื่นชม BLACKPINK อยู่ลึกๆ ทำให้บรรยากาศคอนเสิร์ตของ BLACKPINK ครั้งนี้ มันเลยเต็มไปด้วยพลังบวกมาก ๆ ทั้งสายเพลง สายซีรีส์ สายแฟชั่น สายวาไรตี้ มารวมตัวกันอยู่ในที่เดียวกันเพื่อ BLACKPINK เห็นแล้วรู้เลยว่า อิทธิพลของสาวๆ ไม่ได้หยุดแค่ในหมู่แฟนเพลงเท่านั้น แต่ข้ามไปถึงระดับคนทั้งวงการบันเทิงเลยแหละครับ
แล้วทุกคนคิดเห็นกันอย่างไรบ้าง มาแชร์กันได้ใต้คลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อจะไม่พลาดข่าวสาร ขอบคุณที่รับชมและติดตาม ขอบคุณครับ